คลิปนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่ามาอัปเดตกันเช่นเคยค่ะ เรียกว่าหลังจากที่น้องลิซ่าหายป่วยจากอาการโควิด สิบเก้า ตอนนี้เราก็ได้เห็นน้องลิซ่าอัพเรื่องราวต่างๆลงใน ไอ จี บ่อยมากขึ้น ซึ่งล่าสุดค่ะเราก็ได้เห็นความน่ารักของน้องลิซ่าผ่านทาง ไอ จี Story เมื่อน้องลิซ่าได้ออกไปชมความสวยงามของหิมะ และก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เราได้เห็นน้องลิซ่าเล่นหิมะกันด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้แฟนๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องลิซ่าน่ารักและสดใสมาก และถึงแม้ว่าน้องลิซ่าจะไม่ค่อยชินกับอากาศหนาวสักเท่าไหร่ แต่ครั้งนี้เราก็ยังได้เห็นน้องลิซ่าออกมาเล่นหิมะ และที่สำคัญน้องลิซ่าก็ได้ปั้นตุ๊กตาหิมะสองตัวซึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะ และจะถือว่าเป็นการโปรโมทช็อปของซิลีนด้วยก็ว่าได้ค่ะ เพราะตุ๊กตาหิมะสองตัวนี้อยู่หน้าช็อปของซิลีนพอดีค่ะ และงานนี้แฟนๆก็ไม่พลาดที่จะตามรอยตุ๊กตาหิมะของน้องลิซ่าด้วยการมาถ่ายรูปตุ๊กตาหิมะที่กำลังจะละลาย แล้วก็เอารูปของน้องลิซ่ามาแปะไว้ข้างๆด้วยค่ะ เรียกว่าเหล่ามัมมี่ฝั่งเกาหลีก็รักและเอ็นดูน้องลิซ่าไม่น้อยทีเดียวค่ะ และก่อนหน้านี้ที่บัญชีหลักอย่าง ไอ จี ก็ได้ลงคลิปเดียวของน้องลิซ่าซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนทั่วโลกเป็นอย่างมากค่ะ เพราะน้องลิซ่าเป็นหนึ่งเดียวของ K-pop ที่บัญชีหลักของ ไอ จี กดติดตาม และที่สำคัญค่ะบัญชีของ Meta Platform หรือก่อนหน้านั้นที่เรารู้จักกันในนามของ Facebook ซึ่งเป็นบริษัทข้ามชาติของอเมริกา และก็เป็นบริษัทแม่ของ Facebook Instagram และก็ WhatsApp กับบริษัทย่อยๆอื่นๆอีกมากมาย ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปเดียวของน้องลิซ่าด้วยค่ะ ซึ่งใจความในคอมเมนต์ก็มีข้อความว่ามันช่างยอดเยี่ยมจริงๆ ที่ได้ติดตามการเดินทางเดี่ยวของลิซ่า เราจะไปลุยกันที่ แอล เอ สักหนึ่งวัน เรียกว่าหลังจากที่ Meta บริษัทแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ได้โพสต์ข้อความนี้ลงใน ไอ จี ในคลิปเดียวของน้องลิซ่างานนี้ก็ทำให้เหล่าแฟนคลับทั่วโลกได้กรี๊ดกันสนั่นเลยค่ะ เรียกได้ว่าน้องลิซ่าเป็นทั้ง queen แล้วก็เป็นลูกรักของ Meta และนี่ก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำไมน้องลิซ่าไม่เปิด Account TikTok เพราะว่า ไอ จี อาจจะจองตัวน้องลิซ่าในการโปรโมทแพลตฟอร์มเดียวในแอปของ ไอ จี ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะแอปแพลตฟอร์มใหญ่ๆก็ตามจีบน้องลิซ่ากันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Netflix Spotify และก็ Shazam ซึ่งแอปเหล่านี้ต่างก็มากดติดตามและ Follow น้องลิซ่ากันทั้งหมดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นลูกรักของทุกแพลตฟอร์มก็ไม่น่าจะผิดค่ะ และในอนาคตเราก็อาจจะได้เห็นน้องลิซ่าในการร่วมทำงานกับแพลตฟอร์มใหญ่ๆก็เป็นไปได้ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ